มีอื่นแล้วไม่กดน้ำ Which one you like the most? Like
เปรี้ยวหรืออะไรหลับตาบีเลย
อ่ะ
อ่ะ
อ่า
โอเคโอเคโอเค calm down ดูกันว่าในหนึ่งวันนี้เรากินอะไรกันบ้าง
You put all your spaghetti in the blender and you
No จริงเขากระโดดแทมโบลีนอยู่นะคะ เห็นเขาอย่างเงี้ยจริงๆเขาตัวเล็กที่สุดในชั้นเลยนะ เราก็เลยคิดว่าเอ้ยลองปรึกษาหมอดีกว่า เลยแนะนำว่า Are you done?
อ่ะฮะ
I'm tired.
โอเค โอเค that's that's good enough หมอเลยแนะนำว่าให้จินกินโปรตีนเยอะๆ น้ำหนักขึ้นส่วนสูงก็จะเพิ่มขึ้น ดูกันว่าในหนึ่งวันนี้เรากินอะไรกันบ้าง ขนมปังชุบไข่ไส้กรอกไข่ดาว ขนมปังที่ทำโดยแม่ของนาวนะ
Can I try one toast?
อ๋อ ยายป้อมทำนะขนมปังอ่ะ
Oh, thank you, Yarba. Thank you. Thank you.
เนี่ยเรามีโปรตีนเยอะ
ฮะ
เรามีทั้งไส้กรอกชีสไข่ดาว
I'm so hungry.
ลูกไม่รอแล้วลูกหิว
พี่เหม่งไม่ตื่นเมื่อคืนเขากลับดึกทำงานดึก How do you feel when Daddy got home late?
I feel like he's tired. I feel like he could have a weekend.
อืม
I'm going to try that berries.
หลับตาบีเลย
Too sour? Which one you like the most? Like,
Pancake.
that's not pancake, honey. It's French toast.
And French toast.
Is it yummy?
So good.
อะไรอะลูก
พี่จินไม่ให้ยืม
เกิดอะไรขึ้นคะ อันนี้เหรอคะอันนี้พี่จินว่าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนหยุดอ่ะจินอ่ะเดี๋ยวหยุดหยุดพ่อเป็นแม่ชีแล้ว
เรนนี่เรนนี่บอกไม่ให้ยกอะ
หนูจะเอายืมทำอะไรคะ
เล่นไม่แต่ว่าเรนนี่ชอบทำน้ำเปียกใส่
ต้องสัญญาก่อนว่าห้ามทำเปียก ห้ามมีน้ำอยู่ใกล้ๆตัวนี้เลย แล้วจะเล่นกี่นาทีคะอันนี้
ไม่รู้พี่ชินตา
พ่อจะได้ตั้งเวลาอ่ะสิบนาทีทำยังไงก่อนสิบนาทีไป
สิบ
ถ้าเปียกนะ พี่จินเสียใจนะลูก จินทำอะไรกับพ่อเนี่ย
พ่อมีโดนัทอยู่ในหัวพ่อ
<laughs> พ่อจะกินข้าวได้ยังลูก
มากินข้าวกัน
โอเคค่ะ อร่อยครับ มื้อเช้าเป็นมื้อที่เรากินสาย <laughs> มื้อเช้านะ พยายามกินให้ตรงเวลานะครับ อย่าทำแบบผมนะ ผมตื่นสาย ผมนอนดึก
แม่ก็ประชุมซ้อนมา
โทษโทษโทษไปแล้วไปแล้ว ก็เยอะนะคะ
ครับ
ดูไม่ค่อยปกติเลย
ไม่ปกติลูกไม่ให้เอาออก
He can eat banana.
ทรัฟเฟิลมันเริ่มเบื่ออาหารเม็ดดูดิกินป่ะ
Truffle, do you like it? Aww. He, he likes it. โอเคแล้วน้ำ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  Oh, so cute.
นี่ก็เป็นอาหารกลางวันเรนนี่นะคะซูชิกุนเชียง แล้วก็ใส่ผักที่ดองเอง ข้าวปั้นเหมือนซูชิเนาะ ให้แต่ ชนยกนิ้วโป้ง
I am hungry, Mom.
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทำให้พี่จินกินด้วยเหมือนกันเด๊ะ เรนนี่ชอบกินกุนเชียงมากนะคะ
กินบ่อยมากทำไมอ่ะ
อืม
กินกุนเชียงหมดแล้วกินหุ่นต่อ
นาย <laughs> กุนเชียงมีประโยชน์อะไรคะ
โปรตีน
เออ คุณหมอบอกหนูใช่ไหมคะ ให้กินโปรตีนเยอะๆ หนูอ่ะตัวผอม ให้หมดนะคะ
ของพ่อกับแม่นะคะคั่วกลิ้งหมูกินกับผักดองอร่อยมาก
ก็กินง่ายๆครับ อยู่ง่ายๆ อย่าไปกินยากเลยครับ
อร่อยนะ
ทำเอง
ดูสิ
ครบห้าหมู่ เฮ้ย ครบห้าหมู่ปะเนี่ย โปรตีนก็มีหมู คาร์โบไฮเดรตก็มีข้าวผักผลไม้ก็คือวิตามิน
ค่ะ
ไขมันก็คือน้ำมัน ส่วนเด็กๆ โปรตีน กุนเชียง ข้าว ผักดอง แต่โปรตีนน้อยนิดนะ โอเค
ไม่มื้อเช้าเขาโปรตีนอย่างนั้นใส่ไข่ไปด้วย
โอเค
ทำมันหวานอบให้เขากินด้วย ให้ดูน่ากินไหม
I teach pigeon like this.
I'll get you some yogurt or milk.
คอยก่อน คอย คอย ไปได้ โอ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเราจะพาเขาไปตาม
พาไปตามถึงมุมถนนข้างหน้านะครับ
มุมถนน
เป็นที่ประจำที่พามาเดิน ครูเขาบอกว่าให้มันสงบสติอารมณ์ ให้มันดมอากาศ
นั่ง
มองรถ มันก็จะรู้จักว่า อ๋อ นี่รถนะ มันก็จะเห่าน้อยลง นี่สัมภาษณ์หน่อย คนเขาบอกว่าจินโตแล้วเนี่ยเนี้ยจินพูดน้อยแล้ว เรื่องจริงป่ะ จริงเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
แล้วตอนอยู่บ้านพูดเยอะไหม
ไม่รู้ค่ะ
แต่พอจินโตเป็นสาว พ่อต้องเป็นห่วงจินไหม
ไม่รู้
ฮะ ไม่รู้อะไรเลยเหรอคะ
อันนี้ <laughs> จะชงอะไรให้พี่เหว่งกินก่อนเขาออกไปประชุม เดี๋ยวเราจะมาเขย่าเขย่าใส่แก้วนะคะ No, there's something in there. We can put this in here.
All of them?
All of them. Okay, good job. And shake. Okay, okay, okay. Calm down. All right. Well done, honey.
ที่ประจำอีกที่หนึ่งอ้าวชี
ที่ประจำที่ที่สองเห็น้ไหม มันก็จะมาทำสัญลักษณ์ไว้ ถ้าเหมือนแบบนักฝึกหมา ฝึกหมาป่าล่าเนื้อ ไปล่ากระต่ายไปดิ ไป
ไม่ใช่
โอ้
ไม่ไป
จับลงว่าให้มันดมยาเสพติดไหม ดูแล้วมีศักยภาพนะตัวเนี้ย
ดูดูยืนขาทาง
ดู ดู นี่อาจจะเป็นหมาตำรวจในอนาคต นี่เป็นยาเสพติด หุ้ย เจอละ
กินเลย เตรียมกลับ
เดี๋ยวต้องไปแล้วมีประชุมไหนหนูมีอะไรจะให้พ่อกิน
ตั้งใจ อืมชงสองแก้วเลย
กินหมดนี้เลยเหรอไม่เยอะไปเหรอ
กินหมดเลยโหยมันกึบกึบแป๊บเดียวก็หมดแล้วพี่ ฝากฝากตรงนี้
เฮ้ย
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
อร่อยดีนี่ เหมือน
มิลเชค
เออมีแล้วก็มีความเหมือนน้ำเต้าหู้เหมือนอะไรสักอย่าง
ลองประมาณนั้นวานิลา จริงเหรอ
มีมีมีกลิ่นบางๆ เอออ่า
<laughs> ไปประชุมได้
ไปละ
เนี่ยมัน
เจอกันพ่อกลับมืดนะลูก
ที่พี่เหว่งกินไปเมื่อกี้นะคะก็คือ Renatar Ultra Me ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารกลิ่นวานิลาของเขาเนี่ยมีอย.เรียบร้อยนะคะมีสารอาหารครบหลากหลายทานง่ายมากกลิ่นวานิลาหอมตุ๊กกินตัวนี้อยู่แล้วบางทียังทำอาหารให้ลูกแต่ตัวเองกินข้าวไม่ทันก็ชงดื่มแทนมื้ออาหารได้ Uh, what? ใครอื่นแล้วไม่กดน้ำ เสร็จแล้วนะคะ
What is this? Is it coffee?
No, it's my dinner.
She is a ten, ten food.
<laughs>
Can I?
ได้ ชิมได้
No, I want, I want to smell.
You can have a test a little bit.
กลิ่นวานิลาไงจินเลยนึกว่าเป็นเค้ก
อ๋อ
You put spaghetti in the blender.
ในหนึ่งวันเนี่ยการกินอาหารครบห้าหมู่สำคัญมากเลยนะ แต่ว่าวันไหนที่แบบมันยุ่งไม่มีเวลาจะกินเนี่ย ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร Renatar Ultra Me เป็นตัวเลือกที่ดีได้นะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ Renatar Ultra Me มื้ออาหารดีๆที่คุณดื่มได้ โอเค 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 calm down.
กดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ และนี่บอกกับ และนี่บอกกับ